ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Blue Bubble The Chronicle เป็นเวลาถึง 50 ปีแล้วที่ซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ได้ดำเนินเรื่องราวมาอย่างยาวนาน มาสค์ไรเดอร์หลากหลายคนที่ปรากฏตัวออกมานั้น ก็มีพลังมากมายหลายรูปแบบที่ใช้ในการต่อสู้กับพวกศัตรูมาโดยตลอด ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของมาสค์ไรเดอร์ในแต่ละคนกันไป ฉะนั้นในวันนี้เราจะพูดถึงมาสค์ไรเดอร์พลังสายน้ำก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามและแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่านี่คือช่อง Bluebuble กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วย และสิ่งอื่นใดไรเดอร์พลังสายน้ำที่เราจะพูดถึงในวันนี้ อาจจะมีตกหล่นหรือหายไปบ้าง ซึ่งช่องของเราก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร อาศัยความทรงจำเท่าที่พอจำได้ ฉะนั้นพวกเราก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็พวกเราก็ไปดูกันได้เลยมาสค์ไรเดอร์คนแรกผู้ใช้พลังแห่งสายน้ำนั่นก็คือเจ้าแห่งความโกรธ RX Bio Rider
เจ้าแห่งความโกรธ RX Bio Rider
ร่างแปลงของมดจอมพลัง RX เป็นร่างที่เกิดมาจากความโกรธของ RX ทำให้ King Stone ของเขานั้นวิวัฒนาการกลายเป็น Bio Rider
ขณะนี้ ร่างกายของกวงไท่หลัง ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ร่างกายอ่อนนุ่มมาก
ไรเดอร์สีน้ำเงินที่มีร่างกายอ่อนนุ่มว่องไวไบโอไรเดอร์สามารถแปลสภาพตัวเองเป็นสายน้ำแทรกซึมผ่านวัตถุไปได้ทุกที่ทุกหนแห่งในสภาพร่างกายที่เป็นน้ำของไบโอไรเดอร์จะสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งจะถูกเรียกว่า Bio Attack แล้วก็จะมีดาบคาตานะพลังสายน้ำไบโอเบลด
ไรเดอร์เบลด
เป็นอาวุธประจำตัวที่ใช้ในการปิดฉากศัตรู
ยา
ด้วยสภาพร่างกายที่สามารถแปลงเป็นของเหลวได้ไบโอไรเดอร์มักจะเป็นร่างที่ RX ใช้พลิกสถานการณ์ในการต่อสู้กับพวกกูไหลซีอยู่บ่อยครั้ง รายต่อมา นั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์คูกะดราก้อนฟอร์มร่างเกราะสีน้ำเงินของคูกะ ตามตำนานโบราณที่จารึกไว้ได้ระบุไว้ว่าร่างดราก้อนฟอร์มคือนักรบสายน้ำผู้ใช้อาวุธแท่งยาฟาดฟันศัตรู
ย่า เฮ้ย
เขาจึงมีไม้พองดราก้อนลอดเป็นอาวุธประจำตัว แต่ถึงจะมีสมญานามว่าเป็นนักรบแห่งสายน้ำแต่คูกะในร่างนี้นั้นก็ไม่ได้พ่นน้ำหรือมีพลังน้ำแต่อย่างใด แต่ความสามารถพิเศษของเขานั่นก็คือการกระโดดสูงได้ถึง 30 เมตร และการเคลื่อนไหวตัวด้วยความรวดเร็ว และร่างนี้ยังวิวัฒนาการไม่ได้อีกขั้น ซึ่งก็คือมาสค์ไรเดอร์คูกะ Rising Dragon Form ซึ่งจะมีความทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม แต่จะใช้ได้แค่ 30 วินาทีเท่านั้น ลำดับถัดมานั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์คิราเมกิจากภาพยนตร์มาสค์ไรเดอร์ฮิบิกิ The Movie 7 อสูรสงคราม เขาเป็นไรเดอร์อสูรจากยุคอดีต ซึ่งจะมีต้นแบบมาจากแชจิโฮโกะสัตว์ในตำนานของชาวญี่ปุ่น มีลักษณะหัวเป็นเสือ ตัวเป็นปลาคราฟตามตำนานสัตว์ชนิดนี้สามารถโดนบันดาลสายฝนให้ตกได้ แต่ไรเดอร์คิราเมกินั้นจะไม่ได้ปล่อยพลังสายน้ำแต่อย่างใด แต่เขาจะมีความสามารถในการต่อสู้ในน้ำได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเอง รายถัดมานั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์คิบะปัชชาฟอร์ม ร่างสีเขียวของคิบะที่ได้รับการสืบทอดพลังจากบาชา สิ่งมีชีวิตจากเผ่ามนุษย์เงือก คิบะในร่างนี้จะมีอาวุธเป็นปืน บาชาแมกนัมที่สามารถยิงกระสุนสายน้ำออกไปโจมตีใส่ศัตรูได้ คนต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์อาบิสดีเคดเวอร์ชันมาสค์ไรเดอร์จากสารระบบของลูคิที่ปรากฏตัวในซีรีส์เทพทำลายล้างดีเคดตัวของอาบิสดีเคดเวอร์ชันจะใช้พลังของมอนสเตอร์ฉลาม เมื่อเขาใช้กัสไตเวนก็จะทำให้อาบิสใช้หมัดฉลามยิงพลังสายน้ำออกมาโจมตีใส่ศัตรูได้ รายถัดมานั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตชาอุตะคอมโบ ร่างฟอร์มสีน้ำเงินของโอ๊ตที่ใช้พลังงานจากคอเมดันสัตว์น้ำมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตในร่างนี้จะสามารถแปลสภาพร่างกายเป็นสายน้ำได้ เช่นเดียวกับ RX Bio Rider อีกทั้งมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตชาอุตะยังสามารถต่อสู้กับศัตรูในน้ำได้ อย่างชำนาญอีกด้วย และในสารระบบของมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตยังมีมาสค์ไรเดอร์โพไซดอนไรเดอร์จากอนาคตประมาณช่วงปี 2050 มีชีวิตมาจากคอเมดันในอนาคต ที่ครอบงำมิคาเอล มินาโตะข้ามเวลามาอาละวาดในยุคปัจจุบัน โพไซดอนจะมีดีเพสฮาพอนหอกรูปปลาขนาดยาวที่สามารถปลดปล่อยพลังสายน้ำโจมตีใส่ศัตรูได้ แต่แท้จริงแล้วมิคาเอล มินาโตะเขาคือมาสค์ไรเดอร์อควอที่มาจากอนาคตเช่นกัน เขาจะแปลงร่างโดยใช้พลังสายน้ำในการแปลงร่าง
แปลง ร่าง
ถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำในการต่อสู้มาสค์ไรเดอร์อคอจะควบคุมสายน้ำใช้ในการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้ หรือแม้กระทั่งสร้างพลังสายน้ำได้เอง เพื่อใช้ในการต่อสู้สำหรับมาสค์ไรเดอร์อคอเขาคือไรเดอร์ที่ใช้พลังสายน้ำกันแบบเป็น main หลักโดยเฉพาะเลยทีเดียว ตามกันมาแบบติดๆรายถัดมานั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์โฟเซ่ไรเดอร์แห่งอวกาศ เขาคนนี้ก็สามารถใช้พลังแห่งสายน้ำได้เช่นกัน เพียงแค่ใช้ของเล่น Water Switch ก็จะทำให้โฟเซ่สามารถใช้รองเท้าก๊อกน้ำทำให้สามารถใช้น้ำได้ รายต่อมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์วิซาร์ด Water Style
Please.
ร่างสีน้ำเงินของมาสค์ไรเดอร์วิซาร์ดที่ใช้เวทมนต์น้ำเป็นหลักในการต่อสู้ โดยท่าโจมตีต่างๆของเขาจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งสายน้ำ นอกจากนี้ยังมีการ power up อีกร่าง ซึ่งนั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์วิซาร์ด Dragon Water Style ไม่ได้ใช้เพียงแค่สายน้ำเท่านั้น เขายังสามารถใช้พลังน้ำแข็งหรือแช่แข็งศัตรูได้อีกด้วย และก็ตามมาแบบติดๆสำหรับรายถัดมา เขาก็คือมาสค์ไรเดอร์บีทเขาจะสามารถใช้ผ้าคลุม Dolphin Mantle
Dolphin Go! Dolphin!
ซึ่งจะทำให้มาสค์ไรเดอร์บีทสามารถใช้พลังสายน้ำชำระล้างสารพิษของผู้ที่โดนสารพิษเล่นงานได้รายถัดมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์บิลในร่าง Fire Hedgehog Form
แปลงร่าง
โดยฝั่งซีกซ้ายของมาสค์ไรเดอร์บิลในร่างนี้จะติดตั้ง Multi Deluxe Gun ไว้ เป็นปืนข้อมือที่เขาจะสามารถยิงสายน้ำแรงดันสูงออกมาได้ เรียกได้ว่าถ้านำร่างอื่นมาใช้คู่กับซีกที่ใช้ bottle ดับเพลิง เขาก็จะสามารถใช้น้ำได้อยู่ดี และร่างถัดมาของมาสค์ไรเดอร์บิลนั่นก็คือซาเมไบ
แปลงร่าง
ที่ใช้ bottle ฉลามกับมอเตอร์ไซค์ Machine Builder ด้วยพลังของ bottle ฉลามจะทำให้มาสค์ไรเดอร์บิลสร้างฉลามพลังน้ำโจมตีใส่ศัตรูได้ เมื่อถึงคราวที่ใช้ท่าไม้ตายปิดฉากศัตรูเท่านั้นยังไม่พอมาสค์ไรเดอร์บิลยังมีร่างคูจิระ Jet Form
Build up.
อีกหนึ่งร่างเบสแมทที่ทำให้เขาสามารถใช้พลังสายน้ำได้ด้วยพลังจาก One Bottle นอกจากนี้มาสค์ไรเดอร์โลกยังเคยใช้ซาเมะ Bottle ทำให้เขาสามารถใช้พลังสายน้ำในการต่อสู้มาแล้วรายถัดมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันไบติ้งชาร์ก
เอาละนะ
Fangs that can chop through concrete.
ร่างฉลามสีฟ้าของมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันร่างนี้เป็นร่างที่สามารถทำการต่อสู้กับศัตรูในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำได้อย่างดี และมีความคล่องตัวเป็นอย่างมาก คนต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์เบลดในตำนาน จากซีรีส์ขบวนการมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ในตำนาน ไรเดอร์ที่เมื่อแปลงร่างแล้ว เขาจะชอบยืนฟังเสียงเครื่องเสมอ แม้จะต้องยาวนานแค่ไหนก็ตาม เขาคือนักดาบของเล่นแห่งสายน้ำท่าโจมตีของเขาจะเป็นพลังสายน้ำเป็นหลักในทุกๆ ครั้ง ที่ฟาดฟันดาบสายน้ำออกไป และในร่างฟอร์มอื่นๆของเขา ก็จะคงคอนเซปต์ของการใช้พลังแห่งสายน้ำไปด้วยนั่นเอง และเขายังได้พัฒนาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลายเป็นทาเทกามิเฮียวจูเซนคิ ซึ่งพลังสายน้ำของเขาก็พัฒนากลายเป็นพลังแห่งน้ำแข็ง ซึ่งเขาจะใช้พลังนี้ได้อย่าง แช่แข็ง หรือฟาดฟันน้ำแข็งพลัง CG ออกไป จนลอยเต็มลกหน้าจออย่างเมามัน ซึ่งพลังสายน้ำนี้ก็ต้องมีพลังน้ำแข็งเป็นของข้างเคียง เพราะมีความใกล้เคียงและประยุกต์ได้ง่าย ๆ เรียกได้ว่าเป็นสายที่มีความใกล้เคียงกัน ฉะนั้นพวกเราจะขอแถมเหล่าไรเดอร์ที่ใช้พลังน้ำแข็งได้ เรามาดูกันเลยว่าจะมีไรเดอร์คนไหนบ้าง ที่สามารถใช้พลังน้ำแข็งกันได้ ซึ่งมีมากมายกันเลยทีเดียว โดยเริ่มจากมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันไรเดอร์แห่งอวกาศคนแรกในประวัติศาสตร์
คาเมนไรเดอร์ซูเปอร์วัน
เขาคือไรเดอร์คนแรกที่ใช้พลังน้ำแข็งคนแรกในสื่อหลัก ซึ่งเขาจะใช้ถุงมือสีเขียวโคฮิตแฮนด์
Change Heat Freeze Hand แก๊สเยือกแข็ง
โดยมือข้างซ้ายของซุปเปอร์วันจะสามารถปลดปล่อยก๊าซแช่แข็ง ซึ่งมีอุณหภูมิติดลบสูง ซึ่งจะสามารถแช่แข็งคู่ต่อสู้ได้แบบฉับพลัน
แก๊สเยือกแข็งยิง
รายต่อมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์จากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ลูคิด้วยความสามารถพิเศษของเดดไรเดอร์มอนสเตอร์ประจำตัวของไทเกอร์ซึ่งจะทำให้เขามีการ์ด Freeze Vent เมื่อไทเกอร์ใช้งานการ์ดใบนี้ เขาก็จะสามารถแช่แข็งเป้าหมายได้ แม้จะเป็นมอนสเตอร์ระดับสูงก็ตาม รายต่อมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์เรนเกลจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เบลดโดยที่เขาจะมีการ์ดบลิซาร์ดโพล่าเมื่อใช้งานการ์ดใบนี้ เขาจะสามารถใช้พลังน้ำแข็งได้ และยังสามารถนำไปใช้เสริมพลังเตะเมื่อใช้ท่าไม้ตาย Blizzard Crash ลูกเตะพลังน้ำแข็งโจมตีใส่ศัตรูรายต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์โฮกิไรเดอร์อสูรจากยุคอดีตที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์มาสค์ไรเดอร์ฮิบิกิ The Movie 7 อสูรสงคราม ซึ่งไรเดอร์โฮกิจะสามารถพ่นพลังหิมะออกจากปากโจมตีใส่คู่ต่อสู้ลำดับถัดไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตพูโทไทล่าคอมโบ ร่างขั้นสุดยอดของมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตที่ใช้พลังจากคอมเมดันไดโนเสาร์โดยส่วนหัวของเขาจะสามารถใช้ปีกของฟูเทล่าสร้างพลังน้ำแข็งออกไปแช่แข็งศัตรูได้รายถัดมากลับมาที่มาสค์ไรเดอร์โฟเซ่อีกเช่นเคย โดยในคราวนี้เขาจะใช้ Freezer Switch ทำให้ที่ขาของเขาสามารถใช้ตู้เย็นขนาดเล็กทำให้ใช้พลังน้ำแข็งได้รายต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์ไดไทเทคนิคร่างสีเขียวที่ใช้พลังแห่งการคิดวิเคราะห์แยกแยะของมาสค์ไรเดอร์ไดในร่างนี้ของเขาจะใช้ของเล่นที่ชื่อว่าชิปโรดวินเทอร์ทำให้เขาสามารถใช้ล้อสีฟ้าขนาดยักษ์ยิงพลังความเย็นออกไปแช่แข็งศัตรูได้รายต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์เบลดเขาจะมีดาบของเล่นกาชาคอนซอสดาบพลาสติกที่สามารถใช้ได้ทั้งไฟและน้ำแข็งแต่ตอนนี้พูดถึงแค่น้ำแข็งก็เอาแค่พลังน้ำแข็งพอถือว่าเขาใช้พลังน้ำแข็งได้ฉะนั้นไปตัวต่อไปไรเดอร์คนต่อมาเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์กีดบิสซาร์ด ร่างสีน้ำเงินแวววาวสุดเท่ของมาสค์ไรเดอร์กีดที่หันมาใช้งานบิลไดเวอร์กับบิสซาร์ดนัคเคิลร่างนี้ของกีดจึงใช้พลังน้ำแข็งเป็นหลักในการต่อสู้กับศัตรูซึ่งในร่างพื้นฐานของเขาก็สามารถใช้บลิซาร์ดนัคเคิลใช้พลังน้ำแข็งต่อสู้กับศัตรูได้เช่นกันรายต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์ฮัตตาริมาสค์ไรเดอร์ที่ปรากฏตัวในภาคไรเดอร์ไทม์มาสค์ไรเดอร์ชิโนบิโดยเขาจะมีความสามารถพิเศษคาจิโคจินิมโพทำให้เขาสามารถสร้างพลังน้ำแข็งใช้ในการแช่แข็งคู่ต่อสู้ได้โดยแท้จริงแล้วฮัตตาริจะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนายอาการะนิมโพที่สามารถสร้างคลื่นน้ำได้แต่ความสามารถนี้ไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อน ลำดับต่อมามาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันฟรีเซอร์แบร์ร่างฟอร์มของซีโร่วันที่ได้รับการสืบทอดพลังจากมาสค์ไรเดอร์วันคีรีในร่างนี้มาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันจะสามารถปล่อยพลังน้ำแข็งออกไปแช่แข็งศัตรูได้รายต่อไปเขาก็คือมาสค์ไรเดอร์เทาเซอร์เพราะเขาใช้เทาซันแจ็คเกอร์สืบทอดพลังน้ำแข็งจากมาสค์ไรเดอร์ซีโร่วันฟรีซิ่งแบร์เพียงเท่านี้พลังแช่แข็งก็กลายเป็นสมบัติของเขาไปตลอดกาลและรายต่อมาก็ยังมีมาสค์ไรเดอร์ไนคิเธอจะใช้คีย์เจแปนเน็ตวูแปลงร่างซึ่งจะเป็นคีย์ที่มีพลังน้ำแข็งแต่เธอไม่เคยใช้พลังนี้ให้ใครเห็นเลยจนกระทั่งมาสค์ไรเดอร์วันแคนได้รับการสืบทอดพลังจากนาคิทำให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองวิวัฒนาการเป็นมาสค์ไรเดอร์ออโทลอสวันแคนร่างนี้ของวันแคนจะสามารถดึงประสิทธิภาพพลังน้ำแข็งออกมาได้เช่นพลังหมัดน้ำแข็งหรือแม้กระทั่งการใช้พลังน้ำแข็ง teleport เคลื่อนย้ายร่างกายภายในพริบตา และลายล่าสุดจากมาสค์ไรเดอร์รีไวซีรีส์ยังไม่จบณเวลานี้ผมเลยไม่อยากอวดฉลาดเพราะในอนาคตอาจมีอีกหลายร่างหรือมีมาสค์ไรเดอร์คนอื่นที่ใช้พลังน้ำแข็งได้ฉะนั้นก็ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์ V3 ไรเดอร์คนที่3ในประวัติศาสตร์
เอาแล้วนะ แปลงร่าง V3
หลายคนอาจจะงงว่าไรเดอร์ V3 เกี่ยวอะไร เพราะเขาคือไรเดอร์คนแรกอีกคน ในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำที่สามารถใช้พลังแช่แข็งได้ เพราะหนึ่งในความลับ 26 ประการของเขา นั่นก็คือพลังแช่แข็งที่จะถูกเรียกว่า V3 Freezer Shot พลังแช่แข็งที่ V3 จะยิงออกมาจากหนวดทั้งสองข้าง ออกไปแช่แข็งศัตรู ความสามารถนี้ไม่เคยปรากฏให้เห็นในภาคคนแสดงเลย แต่จะมีให้เห็นในเกม Kamen Rider Battle Light War Genesis จบแล้วนะครับสำหรับคลิปมาสค์ไรเดอร์พลังสายน้ำ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย